นักเรียน ออกมาดูหน้าห้องเลยรองเท้ามันไม่เป็นระเบียบเลย ใครรองเท้าไม่เป็นระเบียบเอาไปทิ้งเลยเดี๋ยวนี้ ให้เวลาสิบวิ รู้ไหมเนี่ยครูสอนวิชาอะไรอ่ะ ครูสอนเคมีนะครับ วันนี้ ครูมาสอนวิชาเคมี เกี่ยวกับเรื่อง มึงก็ให้ครูพูดก่อนขนาดอะตอม เกี่ยวกับ
อะตอมเดี่ยวในทางปฏิบัติบอกขนาดอะตอมด้วยรัศมีอะตอม ซึ่งกำหนดให้มีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของระยะระหว่างนิวเคลียสของอะตอมทั้งสองที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมไว้ด้วยกันหรือที่อยู่ชิดกัน เมื่อพิจารณาขนาดอะตอมของธาตุที่อยู่ในคาบเดียวกันพบว่าขนาดอะตอมมีแนวโน้มลดลงเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้น
นะนักเรียน วันนี้ครูจึงมีคำถามเพื่อทดสอบว่านักเรียนเข้าใจจริงหรือเปล่า คำถามที่หนึ่ง
ในทางปฏิบัติบอกขนาดอะตอมด้วยอะไรครับ
รัศมีของอะตอมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้รู้ไหมเราเรียนเรื่องเกี่ยว
ขนาดไอออน พลังงานไอออไนเซชัน
โอเคเราเรียนเกี่ยวกับขนาดไอออนและพลังงานไอออไนเซชันนะนักเรียน วันนี้ครูจะให้นักเรียนศึกษาเอง แล้ว ออกมา present โดยการแบ่งกลุ่มสอบเป็นกลุ่มละสองคนเพราะพวกเรามีแค่สี่คนใช่ไหมนักเรียน เออ เริ่มทำงานได้เลยครูให้
เดี๋ยวพวกเราจะมา present เรื่องขนาดไอออนนะครับ ขนาดไอออน เมื่อรับอิเล็กตรอนหรือเพิ่มเข้ามาหรือเสียอิเล็กตรอนออกไปอะตอมจะกลายเป็นไอออนครับ ครับเข้าใจไหมครับ การบอกขนาดของไอออนบอกได้ขนาดรัศมีของอะตอมไอรัศมีของไอออนครับ การเปรียบเทียบขนาดของไอออนนะครับ นี่ครับ ไอออนบวกจะมีขนาดเล็กกว่าไอออนลบนะครับ เอาละครับ เอาจากการ present นะครับ
ในที่อะไรบ้าง ธนวัฒน์เธอเป็นไรอ่ะ
ผมโดนล้อครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมา present นะครับ เรื่องพลังงาน ionization นะครับ พลังงาน ionization นะครับ คือพลังงานปริมาณที่น้อยที่สุดนะครับทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอม ในสถานะแก๊สเรียกว่าพลังงาน ionization นะครับ
ซึ่งมี โดย ไอ อี นะครับถ้า
ขายหน้านี้ขายหน้ายูทูบเอ
น้อยแสดงว่าทำให้เป็นไอออนบวกได้ง่าย แต่ถ้า ไอ อี มากแสดงว่าทำให้เป็นไอออนบวกได้ยากครับ ซึ่งสมการมีดังนี้นะครับ อันนี้เราแทนเป็น จาก
ครับ
อะตอมที่อยู่ในสถานะแก๊สเรียกว่าพลังงานไอออไนเซชันลำดับที่หนึ่ง เขียนย่อๆเป็น ไอ อี หนึ่งครับ ซึ่งพลังงานที่หลุดออกเป็นอันดับแรกก็จะเป็น ไอ อี หนึ่ง ไอ อี สอง ไอ อี สาม ตามลำดับครับ
ครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเอาพูด
สองคนนะออกมาเขียนสมการ ionization หน่อยไหน ที่บอกว่าเข้าใจอ่ะ
ครับผมผมเองครับ
ไหน ไหนทางวัด
เสร็จแล้วครับ
ทำโทษออกไปยืนหลังห้อง
โอ้ยอยู่ อีเสือตะวันแดงดิ
วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ สัมภพะ อ่านไงนักเรียนไหนอ่านให้กูฟังหน่อย
สัมพัทธภาพอิเล็กตรอน
อ่านทั้งหมดเลย
ความสามารถในการรับอิเล็กตรอนของอะตอมสองข้างในสถานะแก๊สพิจารณาได้จากค่าสัมพัทธภาพอิเล็กตรอน
อ่านดีๆธนวัฒน์ ลุกขึ้นมา
สมการแบบนี้เลยครับ
สวัสดีครับ
อิเล็กโทรเนกาทิตี้ คือความสามารถของอะตอมในการดึงดูดอิเล็กตรอนคู่ที่ใช้ร่วมกันในโมเลกุลของสารมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามเลขอะตอม
วันนี้นะนักเรียน รู้ไหมครูมีข่าวดีจะมาบอก
อะไรครับ
คือ สัปดาห์หน้า เราสอบนะ